ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ดีไซน์ใหม่ใครๆก็ใช้เป็น Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันศุกร์ที่ 2 เมษายน ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณนาทีประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ะช่วงนี้นะคะถึงแม้ว่าจะมีข่าวน่ายินดีในเรื่องของการขับเคลื่อนเม็ดเงินลงทุนใหม่นะคะที่จะลงไปในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝากฝั่งสหรัฐอเมริกานะคะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องมีความพยายามในการที่จะจัดการกับโควิด -19 ด้วยซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะเรื่องของวัคซีนแอสตราเซเนกานั้นก็ถือว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่หลายประเทศยังคงกังวลกันอยู่
มีหลายคนมองกังวลนะคะว่าจะเกิดการแพ้หรือเปล่าจะเพียงพอด้วยหรือเปล่านะคะสถานการณ์นี้ยังคงต้องติดตามค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีข่าวดีมาแบบนี้นะคะก็ส่งผลมายังตลาดหุ้นทั่วโลกรวมไปถึงตลาดหุ้นบ้านเราด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ตลาดหุ้นไทยเราเห็นโอกาสขึ้นไปแตะ 1,600 จุดกันแล้ว แต่ว่าพอปิดตลาดมาอาจจะมีการปรับย่อลงเล็กน้อย สัปดาห์หน้านักวิเคราะห์ยังคงลุ้นอยู่นะคะว่าตลาดหุ้นน่าจะทะลุ 1,600 จุดได้อีกรอบหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะไหนๆก็อุตส่าห์ขึ้นไปเทสแล้วนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงลงมารับคนที่อาจจะตกรถไปนะคะแต่จังหวะแบบนี้นะคะอาจจะต้องมีการจัดพอร์ตการลงทุนอย่างระมัดระวังด้วยค่ะไปดูกันต่อนะคะเรื่องราวของวัคซีนนะคะที่ประเทศไทยก็ได้รับการฉีดแล้วนะคะแล้วก็จะเริ่มมีการจองวัคซีนสามารถฉีดกันได้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนแต่ระหว่างของการฉีดเนี่ยก็มีการรายงานถึงอาการแพ้บ้างภาวะลิ่มเลือดอุดตันบ้างหรือว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะดังนั้นล่าสุดค่ะความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของประสิทธิภาพของวัคซีนแอสตราเซเนกานั้นก็ส่งผลทำให้หลายๆประเทศทั่วโลกนะคะมีการระงับการใช้ระงับการฉีดเป็นการชั่วคราวหรือแม้กระทั่งการห้ามใช้ในจำนวนของผู้สูงอายุและล่าสุดค่ะประเด็นความกังวลดังกล่าวนี่นะคะก็ส่งผลทำให้ล่าสุดทางด้านของสหรัฐอเมริกานั้นระบุบอกว่าเขามีวัคซีนมากเพียงพอแล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้แอสตราเซเนกาก็ได้ค่ะโดยทางด้านของนายแพทย์แอนโทนีฟอร์ซี่ผู้อำนวยการสถาบันโรคภูมิแพ้และโรคติดเชื้อแห่งชาติระบุบอกว่าสหรัฐนั้นอาจไม่จำเป็นต้องใช้แอสตราเซเนกาที่มีความเสี่ยงด้านผลข้างเคียงแม้วัคซีนของแอสตราเซเนกานั้นจะผ่านการอนุมัติจากรัฐบาลแล้วแต่ณปัจจุบันค่ะสหรัฐก็อาจจะมีจำนวนวัคซีนเพียงพอที่จะดูแลคนทั้งประเทศเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากก่อนหน้านี้ได้มีการอนุมัติวัคซีนจากไฟเซอร์อิงกับไบโอเอ็นเทคโมเดอร์นาและก็จอห์นสันแอนด์จอห์นสันซึ่งมีสัญญาการจัดซื้อวัคซีนหลายร้อยล้านโดสเลยทีเดียวและยังได้ทำสัญญากับบริษัทโนวาแว็กซ์นะคะกว่า
ค่ะ ค่ะ
1.6 พันล้านดอลลาร์ภายใต้โครงการฉีดวัคซีน Operation Warp Speed ที่คาดว่ารัฐบาลจะอนุมัติวัคซีนฉุกเฉินได้ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ ส่วนล่าสุดนะคะความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันค่ะ FDA หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐนะคะระบุว่าตอนนี้เนี่ยมีการตรวจสอบหลังจากที่วัคซีนโควิด -19 ล็อตหนึ่งของบริษัท Emergent Biosolution ที่เมืองบัลติมอร์รัฐแมริแลนด์ซึ่งเป็นผู้ที่เป็นหุ้นส่วนกับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนั้นผลิตแล้วไม่ได้เกณฑ์มาตรฐานนะคะเนื่องจากพนักงานมีการผสมวัตถุดิบเพื่อผลิตวัคซีนผิดพลาดไปจอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็บอกว่าเอาตรวจสอบได้แต่ยืนยันว่าเขายังสามารถส่งมอบวัคซีนได้ 24 ล้านโดสภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้และอีก 100 ล้านโดสภายในเดือนพฤษภาคมละค่ะ
ของเราก็เตรียมที่จะมีการจ่อขึ้นทะเบียนด้วยนะของไฟเซอร์กับโมเดอร์นาต่อด้วยนะคะเพื่อที่จะทำให้ครอบคลุมแล้วก็เข้ามาฉีดให้กับประชากรหรือว่าประชาชนชาวไทยได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันติดตามการในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 กันสักนิดหนึ่งแน่นอนว่ามีผลกระทบกับทั้งอุตสาหกรรมเศรษฐกิจการลงทุนนะคะหรือว่าแม้แต่การประชุมต่างๆเนี่ยตอนนี้อาจจะต้องมีการประชุมแบบออนไลน์หรือว่า
ค่ะ
ก่อนหน้านี้จะเป็นการไปพบกับปะกันก็อาจจะต้องมีการเลื่อนกันออกไปด้วยนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของการประชุมสุดยอดผู้นำนะคะซุงนักกับไบเดนบอกว่าจะมีการเลื่อนการประชุมการไปเป็นช่วงกลางเดือนเมษายนกันด้วยค่ะสำนักข่าวเกียวโดมีการรายงานนะคะการประชุมครั้งนี้ถือว่าเป็นการประชุมสุดยอดผู้นำระหว่าง2ประเทศนะคะก็คือนายโยชิฮิเดะซุงะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นและประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐถูกเลื่อนออกไป1สัปดาห์จากวันที่9เมษายนเป็นวันที่16เมษายนค่ะเพื่อเพิ่มเวลาในการเตรียมตัวนะคะซึ่งจะช่วยให้การประชุมสุดยอดประสบความสำเร็จด้วยการประชุมครั้งนี้นะถือว่าเป็นครั้งแรกที่ประธานาธิบดีโจไบเดนจะได้พบปะกับผู้นำต่างประเทศหลังเข้ารับตำแหน่งเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะและยังถือเป็นโอกาสดีนะคะในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของการเป็นประเทศพันธมิตรระหว่างญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐรวมถึงเป็นการกระชับความร่วมมือในด้านต่างๆเช่นการเปิดเสรีในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกป้องกันส่วนของโรคไวรัสโควิด -19 การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจีนและการทดสอบขีปนาวุธครั้งล่าสุดของเกาหลีเหนือค่ะการประชุมในครั้งนี้นะคะจะมีขึ้นขณะที่รัฐบาลสหรัฐจะทำการทบทวนนโยบายเกี่ยวกับเกาหลีเหนือโดยหารือกับชาติพันธมิตรหลังจากที่ก่อนหน้านี้อดีตประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์เขาไม่สามารถบรรลุข้อตกลงยกเลิกการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการประชุมสุดยอด3ครั้งร่วมกับนายคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือได้ค่ะ
ก็ถือว่ามีความพยายามนะคะในการที่จะหารือนะคะระหว่างชาติพันธมิตรในการที่จะเดินหน้าร่วมกันทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยไปดูกันต่อนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องราวของการลงทุนที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดนั่นก็คือเรื่องของธีมการลงทุนในรูปแบบของสภาพภูมิอากาศหรือว่า
ค่ะ
climate change รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของ Apple เองนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นบริษัทสัญชาติสหรัฐเขาก็มีการร่วมไม้ร่วมมือกับพันธมิตรในจีนค่ะในการที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วก็พัฒนาในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนด้วยนะคะโดย Apple และ Supplier ในจีนเดินหน้า